สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Close Up Thailand มองเมืองไทยอย่างใกล้ชิดกับดิฉันภาวิณี ตันติสุขค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่ใกล้ชิดใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะในเรื่องของพลาสติกค่ะไอ้เจ้าพลาสติกนี้นะคะต้องบอกว่าอยู่ใกล้เราหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามวันนี้ค่ะสถานการณ์ของพลาสติกในเมืองไทยเราเป็นไปอย่างไรบ้างวันนี้ค่ะเราจะไปติดตามสอบถามนะคะกับดร.พิพัฒน์ วีระถาวรนายกสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องกล่าวถามนิดนึงอะค่ะว่าในเรื่องของสถานการณ์พลาสติกโลกเองเป็นอย่างไรบ้างในขณะนี้รวมถึงประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของปัญหาด้วยค่ะ
ครับ เรื่องของพลาสติกโลกเนี่ยตอนนี้เรามีปริมาณการบริโภคเนี่ยประมาณปีละ200กว่าล้านตันนะครับ200กว่าล้านตันต่อปีทั่วโลก สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยเราจะผลิตได้อยู่ประมาณปีละ 3-4 ล้านตัน ทีนี้พลาสติกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเราจะ คลุกคลีกับพลาสติก เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็แทบทุก เรียกว่า กิจกรรมเราก็จะเกี่ยวข้องกับพลาสติกนะครับปัญหาพลาสติกเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหา
ค่ะ
ประเด็นปัญหาของที่เกิดจากพลาสติกก็คือการจัดการ นะครับถ้าเราการจัดการที่ไม่ดีก็จะเกิดปัญหาทางเรื่องของที่เป็นขยะแล้วก็มีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเนื่องจากว่าพอพลาสติกที่ใช้แล้วหมดอายุไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยถ้าเราจัดการไม่ดีเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของโลกก็เลยมาพิจารณาเรื่องการใช้พลาสติกชีวภาพมากขึ้นนะครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้เหล่าอุตสาหกรรมพลาสติกได้มีการตระหนักรู้ในเรื่องของการจัดการเรื่องขยะพลาสติกนี้ด้วยค่ะ
ครับจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ย เราผู้ผลิตทางด้านพลาสติกเนี่ยนะครับเขาเห็นความจำเป็นในเรื่องการจัดการอยู่แล้ว ทางอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับก็จะมีการจัดตั้งหน่วยงานที่เรียกว่าที่ EMSE นะครับเป็นสถาบันการจัดการขยะและพลาสติกเพื่อสิ่งแวดล้อมขึ้นมานะครับโดยที่ มีลักษณะกิจกรรมขึ้นอยู่กับ 3R ก็คือ 1R แรกก็คือ reduce ลดการใช้ตามความจำเป็น อันที่2ก็คือ reuse ก็คือผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆเนี่ยก็นำมากลับมาใช้ใหม่นะครับใช้ซ้ำหลายๆครั้งและอันสุดท้ายก็คือ recycle ก็คือนำพลาสติกซึ่งใช้แล้วหมดอายุเนี่ยเอากลับไปเป็น วัตถุดิบในการผลิตอย่างอื่นได้ อันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเราตระหนักอยู่ ประเด็นที่2ที่จะมีปัญหาก็คือเรื่องของน้ำมันดิบ ซึ่งเป็น เรียกว่าวัตถุดิบนะครับในการผลิตพลาสติกเนี่ยนับวันก็จะหมดไปจากโลกทุกที แล้วก็มีราคาแพงขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยจะหันมาดูว่าพลาสติกชีวภาพ หรือว่าพลาสติกที่เกิดจากสินค้าเกษตร หรือว่าเป็นพวกไบโอเนี่ยจะมาช่วยได้ไหมหนึ่งในแง่ของวัตถุดิบก็คือ เป็นวัตถุดิบที่สามารถปลูกใหม่หรือว่าหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ภายในระยะเวลาสั้นนะครับ อันที่2ก็จะเป็นพลาสติกที่สามารถที่จะย่อยสลายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีทางแก้อยู่2ลำทางนี้ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าได้ความกระจ่างมากทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพที่ต่อไปนี้เราก็คงจะได้เห็นเรื่องของการเติบโตมากขึ้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.พิพัฒน์มากค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องราวยังน่าติดตามต่อไปนะคะโอกาสหน้าค่ะเราจะมาพบกับ CLOSE-UP THAILAND มองเมืองไทยอย่างใกล้ชิดกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย ผมว่า มีเพียงสติของคนขับเท่านั้นที่จะทำให้อุบัติเหตุน้อยลง เหมือนคนขับรถในหลายประเทศ ที่ทั้งชีวิตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่า หน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์